สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำรถคันนี้เลยค่ะ เป็น Honda Civic FD ปี 2007 นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปของเครื่อง 1,800 ค่ะ ลงเป็น Mag te 37 ขอบ 18 นะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำค่ะ ทรงสปอร์ตสวยงามมาก คันนี้จะมี airbag 2 ใบนะคะ แอร์ ดิจิตอลเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ทั้งคันเลยจะเป็นสีดำนะคะ เบาะนี้เราหุ้มให้ใหม่สวยงามมากเลยค่ะ ส่วนข้างหลังก็กว้างขวางมากค่ะ เราลองมาดูกันเลย อุปกรณ์ครบค่ะ ยางอะไหล่นะคะ กว้างมากเลย ข้างหลังก็จะเป็นไฟกลมนะคะ มีสปอยเลอร์ให้ด้วยค่ะ จัดทรงลงแม็กพร้อมใช้งานนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันอีกรอบนึงเลย ว่ากว้างขวางมากแค่ไหน กว้างมากเลยค่ะ มาดูด้านหน้ากันค่ะ ไม่มีแรงเปิด ด้านหน้าก็กว้างมากเลยค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ เป็นเครื่อง iVTEC ค่ะ 1.8 นะคะ ประหยัดน้ำมันอยู่ค่ะ สำหรับราคาคันนี้นะคะ เพียง 279,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อหาแนนหรือแอดไลน์ด้านล่างนี้เลยนะคะ